มารีวิวเกม
ทีนี้วงกลมสีส้มจะค่อยๆลดลงตอนที่
เกมเกมสไลเดอร์
ไม่จำเป็นต้องปุ่ม mini boost แล้ว
นิบนิบ
พี่ก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ
ไม่ใช่เกมอะไรนะ
ไว้อะไรให้อดัมเลยทุกคนมันจะไม่เกินไปนะ
ชนิบนิบนิบ
ขอยึดแอคแบบ
Speed
แฮปปี้เดเตอร์
หล่อๆนะทุกคน รถระเบิดเป็นไง โอ้โห
กดปุ่มลูกศรขวาเพื่อเลี้ยวขวา ทีนี้เรามาลองเลี้ยวซ้ายดู เยี่ยมไปเลย การดริฟต์เป็นเทคนิคที่สำคัญที่สุดในการประลองความเร็วเลยนะ เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูก่อน จะคอยดูนะ เอาละพวกบังคับทิศทางรถด้วยมือซ้ายกะระยะดริฟต์ได้องศา แล้วค่อยๆยกนิ้วออกเพื่อทำ side slip หลังจากที่ทำการดริฟต์สำเร็จ เธอสามารถกดปุ่ม mini boost เพื่อเร่งออกตัวด้านหน้าก่อนที่จะดริฟต์ได้ทำไมเธอไม่ลองดริฟต์ดูหน่อยล่ะ ยอดไปเลย ยอดไปเลย เจ๋งมาก เพราะการดริฟต์ที่ยอดเยี่ยมทำให้เธอได้รับไนโตรเพิ่มมา ลองกดตรงนี้ก็ใช้ดูสิหลังจากที่รถลดระดับกดปุ่ม mini boost เพื่อเร่งความเร็วทันที
เย้นาดิชนะ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชื่อคลิปมาใหม่มาแจ้งเตือนหน่อยนี้นะครับ บ๊ายบายกดกดกด subscribe กดกระดิ่งก็ กดต่อนั้นด้วยนะครับ ตอนนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Okay.
อย่าลืมกดนะ อย่าลืมกดนะ